ค่ะพี่น้องพอดีหนูมาดูพื้นที่หน้างานแล้วนะคะ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ
ในงบที่พี่น้องให้บอกว่า5,000ใช่ไหมคะ
ใช่
คือตอนเนี้ยค่ะหนูดูรายการต้นไม้ถ้าจะใส่ได้จริงๆก็จะมีเป็นพวกไม้ดอกสีส้มสีแดงที่พี่น้องเคยบอกใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถ้าหนูจะใส่เป็นมีผสมสีขาวบ้างแบบเช่นเดหลีแล้วก็เอาผสมกับดอกหน้าวัวอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเอื้องหมายนาแล้วก็
ได้ได้
หนูจะมีเป็นต้น หมากผู้หมากเมียค่ะที่จะให้มันขึ้นเป็นระดับแบบความสูงไล่กันมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ก็คือ คอนเซปต์ของบ้านหลังนี้เนี่ยเรา พี่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลสวนเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นปุ๊บเนี่ยต้นไม้ที่เราเลือกอ่ะ ควรจะเป็นต้นไม้ที่คงทนนิดนึง
ได้ค่ะ
แบบว่าประมาณแบบ2-3วันรดทีก็ได้ไม่ต้องตัดแต่งอะไรเยอะ
ตรงมุมนี้มันอาจจะมีต้นจะน่าจะเป็นพวกเดหลีแล้วก็จะมีหมากผู้หมากเมียขึ้นแซมตรงนี้ให้มันแบบ มี detail บ้าง ให้มันไล่ระดับความสูงความต่ำอาจจะใส่ไทรเกาหลีประมาณมุมนี้ ถ้าแบบเสร็จวันนี้ก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้ค่ะถ้าส่งให้เจ๊แล้วเจ๊อนุมัติว่าผ่านเงี้ย ถ้าฝั่งนี้ ก็น่าจะเป็นพวกไม้พุ่มอาจจะมีไม้ประธานนิดนึงก็น่าจะเป็นพวกหมากผู้หมากเมียเหมือนกันเพราะว่ามุมนี้มันพื้นที่มันเล็ก ก็เลยจะโชว์แค่นิดหน่อย ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพอดีที่หนูส่งแบบไปอะค่ะพี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะพอดีตอนเนี้ยค่ะงบตอนแรกที่ให้มาคือ5,000แต่ตอนนี้คือ หนูเกินงบมามันจะเป็น6,415บาทอะค่ะ
แล้วมันสวยไหม
มันสวยค่ะก็คือถ้าใส่ในราคาประมาณนี้ก็คือต้นไม้จะเต็มเลยค่ะ แม่คะหนูขอดูเดลีหน่อยค่ะ
ดูในเรื่องของตัวที่ไม้มันดูแลรักษาง่ายนิดนึงคือบ้านหลังนี้พอเราไม่ลงสวนอ่ะมันดูแข็งแข็งไป
ค่ะ
เนาะเราก็เติมเต็ม แต่งเติมเขาหน่อยให้เขามีความละมุนขึ้น
ได้ค่ะ
อ่ะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะเราลองดูค่ะว่าเราอะอยากให้บ้านดีๆกับลูกค้าเนาะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยแบบ ได้สวนที่เขาไม่ต้องเหนื่อยมากไม่เป็นภาระกับเขามาก แล้วก็เราก็ยังแบบว่าบริหารงบ นะคะเพื่อไม่ให้บ้านเราแบบราคามันโดดแต่ว่าบ้านยังสวย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเอาต้นสูงก็ได้เพราะว่าเอาต้นเตี้ยก็ได้เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดตัวสูงมันจะไปกดสวนหนูใช่ไหม
ได้ ใช่ค่ะ
หนูหาเป็นต้นเตี้ยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าปลูกเป็นแนวให้มันค่อยๆโตไปด้วยกันนะคะ
ได้ค่ะน้อง
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ เราเลือกฟอร์มที่มีขนาดเตี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้บดบังส่วนที่เราตกแต่งด้านนี้ แต่จริงๆแล้วต้นไทรเกาหลีสามารถสูงได้ประมาณ 2 เมตรทางฝั่งนู้นเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีต้นหน้าวัวนะคะ เสน่ห์ขุนแผนค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ค่ะ ต้นเดลีนะคะ พอมีดอกดอกจะเป็นสีขาวค่ะ อันนี้เป็นเฮลิโคเนียนะคะ จะมีดอกเป็นสีส้มเหลือง อันนี้เป็นของที่บริษัทเราเพาะไว้ค่ะ ดอกไอริสนะคะ พอมีดอกจะเป็นสีเหลืองค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนต้นสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นต้นหมากผู้หมากเมียค่ะ ถือว่าเอาเป็นต้นไม้ประธานเลยก็ได้ค่ะ ในส่วนข้างบ้านของเรานะคะ จะปลูกด้วยเป็นต้นพุทธสุประโชคค่ะ ต้นนี้เราได้มาในราคา 80 ค่ะ แล้วเราจะวางแค่ประมาณ 4 จุด ที่เราใส่ต้นพุทธสุประโชคนะคะ เพราะเราไม่อยากให้สนามหญ้ามันเรียบจนเกินไปค่ะ พี่ไอซ์ก็คือในแบบอะค่ะ มันจะมีเป็นต้นหมากผู้หมากเมียที่มันจะเป็นไม้ประธานที่จะอยู่ตรงกลางมุมนี้ ส่วนเฮลิโคเนียของเราตอนนี้มันต้นสูงอะค่ะ หนูอยากให้ขุดดินต่ำลงกว่านี้เพื่อให้มันไล่ระดับ แล้วก็ในส่วนพวก หน้าวัวก็คือเอาไว้ด้านฐานด้านล่าง แล้วก็ผสมกันกับ เสน่ห์ขุนแผนนะคะ แล้วก็แทรกด้วยไอริสนิดหน่อยค่ะพี่ แล้วก็เดหลีด้วย ไล่ระดับไปให้มันแบบดูลงตัวค่ะ ตอนนี้สวนก็เสร็จแล้วนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ